นี่ครับ การแปลงหูบน โดยไม่ต้อง ตัดและเชื่อม หูยึดโชคใหม่ โดยเราใช้แป้นมีเนียมเอานะครับ เนี่ย มันจะมีน็อตตัวเมียเบอร์ 14 อยู่ตรงนี้ เราเจียตรงนี้ออกนะครับ มันจะเชื่อมติดกับโครงมา เราเจียทิ้งไปเลยครับ แล้วก็เราตัด ตรงนี้ มันจะเป็นเหล็ก ยาวยึดกับรางแบตนะครับ ตัดทิ้งไปเลย แล้วก็ตัดตรงนี้ออกไป แล้วก็ฝั่งนี้ แล้วส่วนถ้าใคร คิดว่าจะไม่ทำกับหูล่างแล้วก็ตัดตรงนี้ออกด้วยนะครับ นี่คือที่ยึดสแตนคู่นะครับ สแตนกลาง ก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครยังมีความลังเลก็เก็บไว้ได้ครับ สวัสดีครับ เมื่อ เราได้ตัด แต่งที่โครงเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือแป้นมีเนียมที่เราจะใช้เป็นตัวแปลงหูบนนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ยังไม่ได้แต่งนะครับ เนี่ยก็คือ เมื่อเราตัด ให้สองฝั่งเนี่ยมันจะมีน็อตตัวเมียเบอร์14ใช่ไหมครับ เราเจียทิ้งให้มันเรียบบางมาเลยครับ เนี่ยครับ ให้สามารถแยงน็อตอีกตัวหนึ่งเข้าไปได้ เนี่ยครับ แล้วเราก็ใช้แป้นมีเนียม2คู่เนี่ยครับ แปลง จากหูมันอยู่ด้านล่างนะครับ เราก็ย้ายมาขึ้นหูบนนะครับ แล้วก็รูนี้คือรูที่ยึดกับโช้คนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ เนี่ยยังไม่ได้แต่ง เนี่ยครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะมาค้ำอยู่กับตัวโครงรถ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็มายึดน็อตตรงนี้นะครับ หูโช้ค นี่ครับ ง่ายๆครับ อย่างที่บอกไว้ตอนแรกนะครับ เราต้องตัด ไอ้ตรงนี้ออกก่อนนะครับ สองฝั่งมันจะเป็นแกน ยาวที่ยึดสองฝั่งนี้ไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราตัดทิ้งออกไป แล้วมันก็จะมีรังแบตที่ไว้ใส่แบตเตอรี่เดิมนะครับ ก็ตัดทิ้งออกไป ก็ แผ่นมิเนียมนะครับ ที่เราซื้อมามันก็จะมาเป็นคู่อย่างนี้นะครับ จะมาเป็นคู่อย่างนี้ แล้วก็จะมีบูท 1ตัวนะครับ ทั้งหมด3ชิ้น ก็มาต่อครับ นี่จะเป็นโช้คที่เราจะ ใช้นะครับ เป็นโช้คแก๊สซี่ เป็นของแก๊สซี่นะครับ ความยาวที่ผมเลือกก็คือ 240 มิลนะครับ ผม รู้สึกว่ามันจะทรงมันจะสวยนะครับมันจะเป็น ทรงสนามนะครับที่รถแข่งเขาใช้กันครับโชคนี้ ก็เดี๋ยวเรา จะเอาโชคนี้นะครับ เฮ้ยต้องใส่ เนี่ย เดี๋ยวเราก็โชคนี้ มาใส่ไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับเมื่อเราได้ใส่โชคเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ซึ่งมันต้องมีการแปลงนิดหน่อยนะครับ เราต้องมีบูทเนี่ยครับ ตัวด้านนอกเนี่ยตัวที่ผมนิ้วที่ผมชี้เนี่ยนี่คือบูทนะครับ ที่เอามาลอง จากความยาวเดิมของโชคมันเนี่ย เราต้องมีบูทด้านนี้นะสองด้านใส่รองไว้ครับ เพื่อที่จะ ให้ มัน ถึงกันนะครับมันจะได้ ขัน เข้าไปได้ นี่ครับ เนี่ยพอเราใส่เข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก็มาใส่อาร์มกันต่อนะครับ นี่นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ มาต่อกันเลยนะครับ นี่คือสวิงอาร์มที่เราจะใช้นะครับ เป็นของ DKT นะครับของดำคลองเตย ก็เดี๋ยวเราจะเอา สวิงอาร์มนี้ไปใส่ต่อนะครับ นี่คือบูท แล้วก็ลูกปืนของสวิงอาร์มนะครับ ก็เดี๋ยวผมใส่อัดบูทเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่รถต่อนะครับนี่ครับสวิงอาร์ม DKT ครับ Thailand นี่เป็นตัวใหม่นะครับ เนี่ย มันจะ ดีกว่าตัวเก่าตรงที่ว่า เนี่ยมันจะมี แผ่นรองกันช้ำของอาร์มนะครับ จากที่ปกติเราต้องไปซื้อแยกมาใส่นะครับ แต่ตัวใหม่รุ่นนี้เขาทำมาให้เลยนะครับ มีทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็อาร์มนี้เป็นอาร์มของ ดัมนะครับจะมีหูยึดฝาดัมอยู่ด้านล่างนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูตอนผมใส่เสร็จแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เอาสวิงอาร์มใส่ บนตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย จากหูล่างเป็นหูบนนะครับ ดูด้านหลัง นี่ครับ สงสัยตรงไหนสามารถเม้นสอบถามได้นะครับ พร้อมตอบทุกคำตอบ ฝากคลิปนี้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ